เอ้ามันก็เป็นมืดๆแล้วนี่ มันก็บ่แจ้งล่ะนี่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับมื้อรีวิวของมื้อนี้ก็ไปซื้อของมาพี่น้องแต่ว่าอั่นบ่ได้ของอย่างที่เอ่ออยากได้ปานใดเนาะมื้อนี้เป็นของที่แบบว่า ไปบ่ทันเขาหรือจังไงก็บ่ฮู้แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นช่วงมืดๆก็บ่ฮู้พี่น้อง เอาเอามาป้าพี่น้องมืดก็สร้างหัวมันเถอะเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ได้ของมาพอส่ำใดส่ำหนึ่งอยู่พี่น้องก็บ่ได้หลายบ่ได้น้อยเนาะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิมารายงานอากาศก่อนเด้อพี่น้องมื้อเช้านี่ไปนั่นสององศาสามองศาเนาะตอนเช้าตีสี่ตีตีสี่กว่าตีห้านะ สามองศาวันนี้สวยมายี่สิบสามองศาอุ้ยจากหนาวหนาวมาร้อนๆนะพี่น้อง มามาพี่น้องมาเบิ่งข่อยได้หยังมื้อนี้ เขาก็ได้เรือใบ รอพอสำเภากลางใบเห็นบ่พี่น้อง อันนี้เฮ็ดมาจากเขา เขาหยังเขาข่วยบ่หรือเขาหยัง เขาหยังล่ะนี่ เขาสักอย่างหนึ่งบ่ฮู้คือกันว่าเขาหยังอันนี้ก็เขาเขาพี่น้องเขาเอามาเหลา เอามาเหลาแล้วก็ เอามาเฮ็ดเป็นเรือใบ ข่อยเห็นมันงามดีข่อยก็เลยไปถามข่อยปกติเขาสิขายแพงอะนะ ข่อยก็เลยไปถามเขาว่าจักบาทข่อยก็เลยไปถามเขาบอกว่าสามปอนด์ข่อยก็เลยไปต่อเขาสองปอนด์ คันบ่ให้ข่อยก็คือสิบ่เอาดอกคือ เพราะว่า มันใหญ่น่ะนะมันพ่อน้องเจสสิก้าแล้วบ่ค่อยมักซื้อของที่มันชิ้นใหญ่ๆแล้วมักซื้อของชิ้นน้อยๆแต่ว่ามันถูกเขาก็เลยได้ซื้อมาเนาะ สองปอนด์พี่น้อง เรือใบเขาควาย <laughs> เขาเรือใบเขาควายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเรือใบ <coughs> ต่อมาก็เป็นเลโก้ เลโก้แพ็คน้อยๆนี่พี่น้อง แพ็คน้อยๆนี่มันก็สิมันก็สิเป็นนี่ล่ะพี่น้องมันก็สิเป็นตัวตัวนี้นี่เลโก้นี่มันก็สิเป็นตัวนี้ ก็สิมีไดโนเสาร์แล้วก็มีเอ่ออเจาะนี่นะ บัดนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นคือกัน เอามันคืออันเดียวกันหมด อันเดียวกันหมดซั่นบ่เอา ซื้อมาจักบาทซื้อมาสอง สี่ปอนด์บ่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ปอนด์เพิ่นว่า สี่ปอนด์เพิ่นว่าเก้าเก้าห่อสี่ปอนด์ ต่อมากะ ก็เป็นเลโก้พี่น้อง ข้อยก็ซื้อเลโก้มาคือกันเด้มื้อนี้ อันนี้เป็นรูปเลโก้อัน เลโก้ Friends เนาะตัวนี้ เลโก้ Friends หนึ่ง หัวมันอันผมมันหลุดออกเบิ่ง เลโก้ Friends ก็ซื้อมาสองปอนด์ห้าสิบ เห็นบ่ เลโก้ Friends ซื้อมาสองปอนด์ห้าสิบพี่น้อง สองปอนด์ห้าสิบตัวนี้ วันนี้ ต่อมาก็เป็นยูนิคอร์น ยูนิคอร์นยูนิคอร์นซื้อมาปอนด์หนึ่ง หนึ่งปอนด์ตัวนี้ ปะเทียนี่ปะเทียนี่ก็ได้ซอย ซอยเงิน ซื้อมาปอนด์หนึ่งตัวนี้ เป็น Mother of Pearl Mother of Pearl <laughs> หนึ่งปอนด์ว่าสันว่า ต่อมาก็เป็นหิน หินสารพัดหินน่ะมีจักสีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสีพี่น้อง หินหกสี มีหินเขียว หินเอียงล่ะนี่สีขาว สีม่วงม่วงฟ้าฟ้าจะเป็นหินอีหยังหรอตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นหินอีกแบบหนึ่งคนละหินคนละชนิดกันนะพี่น้องคล้ายๆหินฟอสซิลตัวนี้ บัดนี้ตัวนี้ก็เป็นหินสีอันออกไข่ๆบัดนี้ออกจังไดล่ะสี สีออกเหลืองๆ อันนี้ก็เป็นสีแดงเลือดนกเนาะก็สีเขาซื้อมา ปอนด์หนึ่งพี่น้องตัวนี้นะซื้อมาปอนด์หนึ่ง ต่อมากะ เป็นนก นกเขาเห็นมันหนาหักดีไหมพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ salt and pepper ซอสใส่เกลือตัวนี้ใส่เกลือตัวมีหัวเดียวนี่ตัวนี้ใส่อันอันอิหยังเนาะ pepper ภาษาไทยว่าอันพริกไทย ปกติคนอังกฤษนี่พี่น้องเขาสิมีอัน เขาสิมี salt and pepper นี่ล่ะอันไว้บนโต๊ะอาหารเขานะก็จะมี อ่าเกลือกับที่เขาใส่เนาะเวลาเขาเฮ็ดกับข้าวแล้วเขาสิไปตั้งบนโต๊ะเขาเขาสิใส่เกลือกับพริกไทยนี่ใส่อันเวลาเขา สมมุติว่าเป็นสเต็กอะคันอยากใส่ให้มันนัวก็ใส่เกลือเพิ่ม หรือว่าใส่พริกไทยเพิ่มอีหยังจังซี่นะหรือว่าเป็นไก่เป็นอีหยังจังซี่นะเวลา อันอันให้กับข้าวขึ้นโต๊ะจังซี่เขาสิมี เขาสิมี salt and pepper นี่ล่ะตั้งอยู่บนโต๊ะนะพี่น้อง ข่อยก็เห็นมันงามข้อยก็เลยซื้อแต่ว่าข้อยบ่ฮู้ดอกว่าสิเอามาใส่บ่หรือสิไปขายนะหรือสิมาใส่เองนะ พอน้องเจสสิก้าเลาก็ว่ามันงามดีนะ <coughs> เห็นบ่น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ อันนี้สงสัยเขายังบ่ได้ใส่ดอกท่าทางเพราะว่ามันยังสภาพมันยังใหม่อยู่นะปกติคันเขาใส่แล้วมันก็สิมีห้อย อ่า pepper อันอันพริกไทยนะพี่น้องปกติมันสิมีห้อยพริกไทยแต่ว่าตัวนี้มันบ่มีเนาะ ต่อมาก็เป็น กระเป๋า กระเป๋าตัวนี้ก็ทรงเก่าเติบแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าอัน เก่าขนาดนี้นะพี่น้องเก่าขนาดนี้เขาก็ยังขายห้าปอนด์อยู่เด้ แต่ว่าข่อยซื้อมาปอนด์หนึ่งข่อยก็สิไปขายห้าปอนด์หกปอนด์นี่ล่ะคือ มันก็สิเป็นกระเป๋าเงินจังซี่ล่ะมันก็สิทรงเลอะแน่ไปขัดไปหยังทำความสะอาดมันก็สิดูดีจักหน่อยอยู่นะพี่น้อง เพราะว่ากระเป๋าเงินนี่โอ้ยเงินแฮงเลือใส่เงินเหรียญแฮงเปลี่ยน แฮงเปลี่ยนแฮงนะพี่น้องเนาะ ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งกระเป๋าเงินนี่ เบิ่งขนาดมันเก่าแล้วมันก็ยังงามอยู่ <laughs> ขนาดมันเก่าแล้วมันก็ยังงามอยู่นะพี่น้องเขาเหน็บจังซี่บ่เขาเหน็บจักแร้สิบ่เหม็นจักแร้บ่ฮึ คือเขาใส่ถือจังซี่บ่ เอ้าถือจังได๋ก็แล้วแต่ถือของเนาะพี่น้องเนาะต่อมาก็สิเป็นไอ้แนวใส่เย็บผ้าเนาะ แนวเย็บผ้าตัวนี้เป็นเงินเนาะพี่น้องเขาก็สิเขียนว่า silver silver ต่อมากับเพนเข็มกัดช่วงนี้บ่ค่อยได้เข็มกัดมาปานใดเลย เป็นเข็มกัดนก นกหัวขวนบ่หรือจังไดนี่ นกหัวขวนจักมันนกหยังล่ะนี่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จักชื่อมัน ซื้อมาอยู่หนึ่งปอนด์ห้าสิบพี ปอนด์หนึ่งก็สิสี่สิบนี่ล่ะประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบบาทสี่สิบเอ็ดนี่ล่ะ ต่อมาก็เป็นตุ้มหูพี่น้อง ตุ้มหูตัวนี้มันเป็น amber อัมพันบ่ท่านผู้ชมว่า amber amber นะเป็นตุ้มหูเงินเนาะพี่น้อง เขาก็สิใส่จังซี่ล่ะเห็นบ่เขาสิใส่จังซี่ล่ะทีม แอกแหลกแอกหลากอยู่ในกระตาเนาะผู้ใดโชคดีผู้ใดดวงดีได้ไปเจอนะแต่ว่าช่วงนี้ข่อยดวงบ่ค่อยดีจักข่อยเป็นอีหยังพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ฝันหลาย <laughs> ฝันนี่ก็เลยเฮ้ฝันหลายอีกนะเมื่อคืนนี่ฝันว่าอัน ฝันว่าเขายิงอันอิหยังเนาะยิงระเบิดสิมาใส่หัวน่ะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นเข็มกัดพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นเข็มกัดเบิ่ง เข็มกัดเงินตัวนี้ มันก็มี hallmark อยู่หมองอัน หมองเข็มมันนี่เนาะอันนี้ซื้อมาห้าสิบพี มันนี่ก็อันนี้ก็เป็นเงินพี่น้องเป็นเข็มอ่าเข็มกลัดเงินเนาะตัวนี้ก็สิห้าสิบพีละท่าทาง มันนี่ก็เป็นสร้อย ตัวนี้เป็นสร้อยก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งพวกนี้นี่ สร้อยซื้อมาปอนด์หนึ่ง ว่าเป็นเงินเห็นเป็นสร้อยเงินนะพี่น้อง เป็นสร้อยเงินแต่ว่า สร้อยเงินตัวนี้มันเป็นสร้อยเงินล็อกเก็ตเนาะ ล็อกเก็ตถ้าสามารถเอาเอารูปใส่ได้หนีได้นะพี่น้อง ล็อกเก็ตนี่มันก็สิได้ราคาเวลาเขาไปขายเขาก็สิได้ราคาแหน่จักหน่อยอยู่นะแต่กว่าสร้อยธรรมดานะสร้อย นี่ เขาก็เอารูปรูป คนที่เขาหักมาใส่ในนี่ได้แล้วก็แขวนคอไว้จังซี่นะพี่น้อง สร้อยล็อกเก็ตนะ แขนคอ บอก สร้อยล็อกเก็ต อันปอหนึ่งตัวนี้ ปอหนึ่ง ใส่ถุงไว้คือเก่าบ่ฮึ มันจะสิบ่แทงกู ต่อมาก็เป็นเข็มกลัด เข็มกลัดอัน ค่อยค่อยว่ามันเป็นเงินพอถึงเจสสิกามันเพิ่นว่ามันบ่แม่นเงินมันเป็นไอ้ มันเป็นของเม็กซิโกเขาเขาปั๊มไว้ข้างหลังมันว่าอ่าไอ้เงินเม็กซิโกแต่ว่า อ่ารู้สึกว่ามันบ่มีเงินแท้นะพี่น้องแต่ว่ามันงามข้อยก็เลยซื้อมามันเป็น อ่าเข็มกลัดเนาะเข็มกลัดก็ได้แล้วก็เป็นจี้จี้สร้อยก็ได้เพราะว่ามันมีหูอยู่นี่เห็นบ่ ถ้าเอาสร้อยเป็นจี้ก็ได้จังซี่นะมันก็งามดีเห็นบ่พี่น้อง อันนี้เขาซื้อมาจากว่าห้าสิบพีตัวนี้ แล้วข้อยก็ซื้อตุ้มหู ข่อยก็ซื้อตุ้มหูอันเงินตัวนี้ ตุ้มหูเงินตัวนี้ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งพุ่นเด้ บ่ ตุ้มหูเงินซื้อมาหนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ตัวนี้ มันก็ก็ได้ซื้อตุ้มหูเงินมาอีก ปอนด์ห้าสิบข่อยซื้อมาตุ้มหูตัวนี้ พอน้องเจสสิก้าว่าอุ้ยมันงามแล้ววะแล้วสิไปขายสิบปอนด์แล้ววะ วะตุ้มหูเงิน ตุ้มหูเงิน บ่ ซื้อมาหนึ่งปอนด์ห้าสิบไปขายสิบปอนด์เนาะ เทือนี้ เพื่อต่อน้ำมันนะ วันนี้ก็ได้น้ำหอมแล้วก็ไปซื้อน้ำหอมมาพี่น้องตอนนี้อลิซาเบธอาดันกินเอียบุนี่กินตัวนี้หอมหอมหอมคือดอกใหม่หอมคือดอก หอมคือดอกมันปลาปะหนึ่งนี่นะพี่น้อง เบิ่งเจ้าจะเบิ่งอันนี้มันมันเขาบ่เอามาใส่เนาะเขาอันนั้นเอาไปถิ่มไว้ใส่ละจนว่า แล้วก็ <laughs> แล้วก็แล้วก็ข้าวเป็นคลายพี่น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพขวดมันเนาะ โอ้ยเบิ่ง เหนียวหนืดหนืดตัวนี้ห้าขวดแล้ววะแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นน้ำหอมเนี่ยยี่ห้อหยังบุนี่ แล้วก็ แล้วก็ยี่ห้อนี่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่นี่พี่น้อง ห้าขวดนี่เราซื้อมาสองปอนด์ ห้าขวดนี่นี่ละนี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็น Calvin Klein ตัวนี้เป็น Elizabeth Arden แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นอีหยัง ตัวนี้ก็จะเป็นอีหยังหมูชึกซื้อมันดอกพี่น้อง ละ เราซื้อมาสองปอนด์ ข้อยก็ไปซื้อน้ำหอมพี่บ่ามาหาซิพี่จะเป็นยี่ห้ออีหยัง อันเครื่องขวดเพราะเราบ่ทันเห็นเลย <laughs> คันเราเห็นเราต้องจมไปก่อนแน่ๆเลยเพราะว่าเราบ่ค่อยมาให้ค่อยซื้อน้ำหอมเครื่องขวดนะ มันขายยาก <laughs> โทรมาข้อยก็ไปได้รองเท้าพี่น้อง รองเท้าตัวนี้อัน มันจะมีอยู่สี่สามคู่พี่น้องสามสี่คู่แต่ว่าข่อยหยิบตัวนี้มาก่อนคนที่เขาไปซื้อมาขายเขาก็หยิบยิงยางยิงยางเอาเขาได้สามสี่คู่ข่อยได้คู่เดียว คู่อันรองเท้าอันนี้มันมันเป็นสีขาวข่อยบ่ได้ไปซักมันก็เลยสกปรกแต่ว่าสภาพมันก็ยังใหม่ยังใหม่อยู่นะพี่น้องสภาพมันก็ยังใหม่ ใหม่ใส่ได้อยู่นะ ใส่ไปซื้ออันน้ำแข็งก็ได้อยู่นะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคือสิซักมาให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอันอันอันน้ำสายน้ำหยังมันยังสภาพดีอยู่นะข่อยเอาไปซักเข้าเครื่องซักผ้านี่ก็ใสกิ๊กเลย ตัวนี้ข่อยซื้อมาสะสี่ปอนด์พี่น้องสี่ปอนด์ สี่ปอนด์ ปะเทื่อนี่ตัวนี้มือนี้ให้ไหลตัวใดบ่โอ้ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน ข่อยก็ไปได้กระเป๋าแลนแลนลี่มาอีกแล้วพี่น้อง กระเป๋าแลนลี่ตัวนี้อุ้ยสภาพสวยงามอลังการแฮง ข่อยสิเอาไว้ใส่เองตัวนี้พี่น้อง มันก็สิเซ็ตโจรอีกแล้วตัวนี้ ตัวนี้สภาพไม่เอี่ยมเลย เห็นบ่มีสายสะพายนำเด้สายสะพายเป็นนางงามนำเด้ เห็นบ่เขามากมากระเป๋าแบบทรงจังซี่บ่หนักจังซี่นะกระเป๋าทรงบ่หนักจังซี่แล้วก็แล้วก็ใส่ได้หลายนำพี่น้องเบิ่งทนาใส่นี่ได้พร้อมบ่ใส่นี่ได้พร้อม เปิดมองนี้ออก เปิดพระอกพบพระเอกอยู่ในนี่บัดนี้ก็ใส่นี่ได้พร้อมพี่น้องเบิ่งกว้างกว้างเบิ่งมันใส่ได้หลายแฮงในกระเป๋าแลนดีนี่บัดนี้ก็ข่อยสิไปทำความสะอาดอยู่ข่อยสิไปซักมันสิเป็นจั่งใดหั้นนี่ข่อยสิไปซักอันใส่น้ำมันสิเป็นจั่งใดให้ข่อยบุบัดนี้มันก็มันก็มีหม้องนี้อีกพี่น้องเบิ่งใส่นี้ใส่นี้แล้วก็ใส่นี้เบิ่งมันใส่ได้หลายแฮงนะกระเป๋าแลนดีนี่บัดเทื่อนี่กระเป๋าอันมื้อเช้านี่กับมือมื้อนี้กระเป๋าหลายหลายพี่น้องอ่ะสมมุติว่าซื้อมาใส่นั่นพอซื้อนะอันใบใบละร้อยกว่ากระเป๋าแลนดีนี่ล่ะใบละร้อยกว่าเข้ามาขายสี่สิบบาท สภาพยังประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังแบบงามๆอยู่นะสี่สิบบาทเบิ่งสี่สิบปอนด์สี่สิบปอนด์ก็ถือว่าถือได้พี่น้องเพราะว่าคันของใหม่มันก็ร้อยกว่าปอนด์นะนะแล้วก็มื้อเช้านี่เขาก็ไปเจออีกอันหนึ่งเนาะสิบปอนด์สิบปอนด์มันมันเป็นกระเป๋าอีกทรงหนึ่งนะข้อยก็เลยข่อยก็เลยคิดแล้วคิดอีกข่อยก็เลยบ่ได้ซื้อมื้อเช้านี่กระเป๋ากระเป๋าหลายเพราะว่า อันเป็นวันอีสเตอร์เนาะเขาหยุดหลายมื้อพี่น้องเขาหยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่มื้อเขาก็เลยบ่มีแนวเฮ็ดเขาก็เลยหาของมาขายอยู่ตลาด car boot sale เนาะสำหรับอยู่นี่นะพี่น้องนั่นล่ะบัดนี้ก็เบิดแล้วแม่นบ่เบิดละประเทื่อนี่พอน้องเจสสิก้าเราก็ไปได้หิน amethyst มาพี่น้องเบิ่งขี้ฝุ่นจับทั้งนอกมันก็สิเป็นหินแบบจังซี้คันเฮามันคันเฮาบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้เฮาไปเบิ่งจังซี้เฮาก็บ่ฮู้เด้พี่น้องเพราะว่าหินหินมันก็คือหินน่ะนะเบิ่งติล่ะคันสมมุติว่าบ่ผ่าเบิ่งทางในมันบ่ฮู้เด้ว่าเป็น amethyst หินสีเขียวๆเด้อ amethyst นี่ข้อยสังเกตเบิ่งว่าส่วนมากมันสิเป็นสีเขียวน่ะ amethyst เนาะพี่น้อง <coughs> เราซื้อมาห้าปอนด์ตัวนี้ห้าปอนด์โอ้ยมื้อนี้ก็รู้สึกว่ามันครึมๆเหมือนๆเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ามื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ ได้ซ้ำนี่พี่น้องมื้อนี้นะแล้วก็เป็นพวกซีดี ดีวีดีหนังสือ เป็นพวกไอ้เข็มเข็มที่ระลึกอีหยังจังซี้นะเป็นตัวอื่นที่แบบว่า มันบ่ค่อยงามปานใดเนาะข้อยก็เลยบ่ได้เอามารีวิวเนาะที่ข้อยเอามารีวิวก็ซ้ำนี่ล่ะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อผู้น้องพี่น้องสำหรับคนที่อยากซื้อเนาะข้อยก็บ่ได้ข่อยก็บ่ได้ส่งออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะสมมุติว่า สมมุติว่าตัวนี้เนาะข่อยเอาไปขายสมมุติว่าสิบปอนด์เนาะพี่น้องเนาะสิบ สี่สิบประมาณสี่ร้อยเนาะสมมุติเด้อสมมุติเด้อเด้อนี่พี่น้อง สมมุติว่าข่อยเอาไปขายสี่ร้อยค่าส่งอีกได้บัดนี้พี่น้อง ค่าส่งมันประมาณสี่ร้อยได้บัดนี้มันแพงกว่าสี่ร้อยร้อยนั่นเถื่ออ่า ข้อยเคยส่งไปเท่าใดล่ะสิบ สิบกว่าปอนด์สิบ สี่สมมุติว่าสี่ร้อยค่าส่งสี่ร้อยแล้วก็ค่าอันนี้สี่ร้อยเป็นแปดร้อยพี่น้อง อันสู่อันไปซื้อซื้ออยู่เมืองไทย อันอันอันต่างหูเงินแปดร้อยน่ะได้แบบงามเลยพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ค่อยอยากส่งปานใดนะสมมุติอันต่างหูคือกันเนาะ ต่างหูตัวนี้คันแม่นซื้ออยู่เมืองไทยก็สิบ่ถึงประมาณร้อยประมาณร้อยหนึ่งนะแล้วก็ไปขายประมาณสี่ เท่าไหร่ล่ะสี่สี่สี่สิบหกร้อยหกสิบบาทจังซี่เนาะค่าส่งอีกเป็น หลายร้อยนะนะพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยก็เลยไปคิดแทนท่านผู้ชมอะนะว่าค่อยว่ามันบ่คุ้มหรอกที่จะมาซื้อ ซื้ออยู่นี่แล้วก็ส่งไปเมืองไทยนะมันมันค่าส่งมันแพง สู้ดีอันมีเงินก็ไปซื้อเอาอยู่ร้านมันโลดนะพี่น้องมันก็ ไปเลือกเอางามๆอะนะอันนี้มันเป็นของมือสองนำเนาะข้อยก็ มันขายได้อยู่นี่มันบ่ได้เสียค่าส่งมันก็พอขายได้อยู่นะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่เว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือกันเขาก็คิดตามน้ำหนักมันเนาะค่ะสมมุติว่า อ่าเขาข้อยขายอยู่นี่สิบ สิบ สิบห้าปอนด์เนาะสมมุติว่าสิบห้าปอนด์ก็ ค่าส่งไปอีกได้บัดนี้ก็ก็สิเป็นสิบกว่าปอนด์พุ้นติพี่น้อง ก็เป็นสิบกว่าปอนด์ไปอีกสู้ไปซื้ออันใหม่โลดน่ะนะพี่น้องก็ได้ของใหม่มันก็ดีกว่านะ ก็มาเว้าให้ฟังซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยแม่ย่าเลาสิมารับไปกินข้าวบ้านเราอีสเตอร์ อ่าแค่นี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆคุณสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ